สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้นี่กะ มาดองเนาะพี่น้องมางานดองหมู่เนาะ เพื่อคำมาในงานเดียวเดี๋ยวนี้สิถ่ายภาพบรรยากาศในงานให้พี่น้องเบิ่งด้วยเนาะ ทางนี้จะเป็นหวังคนตักลาบเนาะพี่น้อง
ลาบดิบนะคนมาหมัก
เขาจะเปิดเพลงยันติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง คุณแม่ก็มา
สวัสดี สวัสดีพี่น้อง
แม่นี่ก็มานะพี่น้อง
วันนี้ก็เป็นงานแต่ง ลูกเสี่ยวเนาะ
พี่น้องเจ้าบ่าวท่านได้มาเนาะ สาวเนาะพี่น้องนะคะ เอ้ยกำลังสิมาเนาะพี่น้อง มากับมานำ น้องพี่น้องทางฝ่ายซ้ายมาโคก่อนเนาะเจ้าบ่าวมานำหลัง มีแต่ผู้สาวทั้งนั้นเลยสาวเก้สบายดีพี่น้องเลยสิ เอฟ ซี เอาบ่เป็น พี่น้องภาพบรรยากาศในงานนะ เจ้าบ่าวท่านเขามาเนาะเจ้าบ่าวยังยืนถ่ายอยู่ผม อย่า อย่าปีนนะ อย่าเด้อ แล้วถ่ายนะ อย่ายังวะ กีฬาไอ้
เฮ้ยมาเนาะพี่น้อง ตอนกำลังแห่เคยเนาะพี่น้องเนาะ เคยกำลังเข้ามาเนาะ
ลงนี่ปิ้นลงนี่
เออ
แต่งกาย ใส่เสื้อสีไทย จับเข่ากูเนี่ยเฮ้ยไปนั่ง
เฮาวะ อันนี้ก็สหาย
พี่พี่
เฮาวะดิ
พี่
พอน
อย่าว่าเฮิงไรเด้อ เฮ้ย เฮ้ย อย่าว่าเฮิงไรเด้อ
มาคำมาคืนแล้ววะ
เออมาเห็นมาสางเออ ดอมหัวเขานางดอมหางเขาลูกมาเป็นลูก คำลูกคืนมาเป็นลูกคำลูกคืนเออนั่นแหละ เอามาคำมาคืนมาคำมา
ประตูนี่ประตูยังประตูตัวนี้ โอ้ยเขายังเย็นเรา ว่าอย่าหยากิน <laughs> โอ้ย
ในใจก็ต้ม เอาเลยดิ ต้องมาใส่ท้องเลยนะ เจ้าบ่าวแต่งกาย ใส่เสื้อสีไผ่นุ่ง
อย่าตามผู้ขาย
ปิ่นมาหาหาเด้อ
มา <laughs> เฮ้ยผู้โดยสาร
เราก็เจ้าซื้อได้นั่นบ่แม่นเราก็เจ้าบ่ซื้อได้ แม่เฒ่าเอ้ยอยากได้อยู่บ่ลูกเคยนี่
ตอนนี้ลัดประตูเงินประตูทองแล้วพี่น้อง
ด่านเฮาน่ะเอาซองซองเด้อด่านเฮาน่ะเด้อเพราะว่าด่านประตูทองได้เฮาน่ะได้
ให้พี่ส่วนเด้อให้พี่ส่วนเด้อ
ด่านประตูทองน่ะซองซองเด้อสุภาพน่ะเด้อ ผู้นั้นซองผู้นี้ซองได้สุภาพน่ะได้ เด็กมันหลายๆกันยังไง
ยังอีกสามสองใหญ่ขี้อีกเด้อสามคนต้องให้ครบ
อาหารกันคนครึ่งแล้วข่อยกับเจ้านะเจ้าครึ่งหนึ่งข่อยครึ่งหนึ่ง มืดมืดมืด ได้จูมาแล้วไผจะ
นะได้สองคนละสองเอาดีไหมบอกค่ะ
ยังได้ยังบ่ทันได้หดตีนได้
ยังอีกสองลากตีนบาทนี่
มาเนี่ยกันไหลเอาเด้ มาอะไรเอาเด้มานั่น ไหลเอาเด้
ถ้าเราบ่พูด มีได้เสร็จแล้วพ่อมาเอาแผลนี่เสร็จแล้วนะ มีแล้ว นั่นถ้าคุณเสร็จพ่อบอกเฮ้ยน้อง
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำกระเฉดชิก้อนเลยว่ะน้อย
นี่นะก็จะมาแล้ว
ใช่มันขมืองเนาะ เออมันกระเมิงแล้วนะ เต้นนะแม่จังเข่าเต้นสะก้อนเต้นสะก้อน เต้นก่อน
เขาน้องมีพาเต้นให้หน่อย
เต้นเดี๋ยวคันมีเพลงงักๆนั่น
งัดงัดกันยังบ่ทันได้งัดงัดแล้วเนาะไม่ได้นำนำ
มันได้แต่งับงับมันบ่ได้งัด
ได้แต่งับงับยังบ่ได้ได้งัดงัด
ตอนนี้กำลังสิข่าวบางควันเนาะพี่น้อง เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ฮ้อนแห้งเนาะวี่อยู่ว่าว่า อย่าวีดูหลายเจ้าสาวก็ได้อยู่วี่อยู่ว่าบ้าบ้าบ้า
ลมบ่มีบ่
โอ้ฮ้อนแท้เลย
ผู้สาวบันดอนเนาะพี่น้อง เฮ้ย กินเบียร์เมาอีกบ่เฮ้ย เมาบ่ ก็คือเฮือนเจ้าสาว
วนาคามีเทวามาจยันตุเทวาสลัทธาวิสเมยะขะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนตุโพนตุเยเทวาจงมาเทวดาเจ้าทั้งหลายพระพุทธพระแม่ธรณีเจ้าเฮือนเจ้าซาน ผู้ตารักบ้านผู้ปกปักรักษาลูกหลานในเฮือนซานสถานที่นี้ก็ดี มื้อนี้นางยังบ่เอ่ย
เอาเร็วไป ถ่าย
นางหยัง นางยังบ่เอ่ย นางนาง นางมาลัยทิพย์และท้าว ฮะ ท้าวกองล่าได้สู่พิธี
แม่บ่ทางหลัง
สร้างครอบครัวใหม่
แม่เสื้อสีชมพู
ขอจงได้เสด็จลงมาไว้ใส่จับดีๆลูกอย่าไปเฮ็ดนั่นนั่นนี่นี่
อันนั้นละ ล่า
ตั้งใจเสียงๆเด้อการเด้อ
ขอจงได้เสด็จลงมาไว้ใส่ให้พรแก่ลูกแก่หลานให้ลูกหลานเขาทำมาค้าขึ้น ให้ลูกหลานเขามีอายุมั่นขวัญยืนตราบเท่ากันฮอดอายุของผัวของเมียเขานั่นก็ค่ะ
เบิ่งแล้วบ่เทียนด้วยนะ เบิ่งเทียนเด้อเทียนลูกจังว่า
เอามือสอง นี่ให้ลูกหลานเอาใส่มือเด้อ
เอาว่าเลยได้ ลูกเลยได้แต่คำไม่แล้วลูก
เอาเอา เอาที่สู่ขวัญได้บัดนี้ได้ พากันตั้งอกตั้งใจพยายามอย่าไปีจับไว้ลูก
ส สีกับบ่สีจักเถื่อเนาะ
เออ สาโม สัมมาสัมพุทธัสสะ
สี
พุทธังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิธัมมัง เตสีวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิ สังฆังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิทุติยัมปิพุทธัง นังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิ ทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิ ตาติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังกัสสามิตติยัมปิธัมมัง
จะสิได้ออกสู่อากาศ
พุทธัง ตาติยัมปิธัมมังตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง สังฆังคัจฉามิ สีสีม นี้มันมีสันวันดีเป็นวัน
ว่าเจ้าสาวคือดอกไม้สั่นบาดนี้
สันคันนี้ขันไม้แก้ว พ่อแม่หมู่เจ้าได้ตกแต่งแล้วจึงได้หอบกันยอมาบอกทางเทวดาเพิ่นเอามาสู่เอินนั้นเอามาอยู่ในเคหาสองสามีภรรยาหมู่เจ้าจักไป
คือนกคือสั่น
กันก็ได้เจ้าจักเทปากกันแรกไทยพาขวัญว่ามือนี้
อืม
หายทุกทั้งมวลบรบวนทุกอย่างผู้เป็นสร้างเพิ่นได้แต่งผ้าขวัญมีทั้งเงิน
นี่
ความเป็นใบสีเงินแสนหนึ่งก็สั่นแสนต่อกันก่อนมานั้น มีถึงเงินคำพันไทยเพิ่นได้เอามาใส่ผ้าขวัญบรบวนทวนทีน้ำเอานี้ดังเมืองแม่นมีถึงฝ่ายผูกแขนพ่อแม่หมู่เจ้าแม่ตา เพิ่นเอามาจากป่าเมืองแม่นเพิ่นเอามาผูกแขนสองอ่อนมื้อนี้หมู่เจ้าสิได้เข้าเฝ้านั่งอยู่นอนสองเนานอนแขนกาย
นี่กำลังสวดควันเนาะพี่น้อง ควันอยู่
ทั้งสองฝ่ายพ่อแม่หมู่เจ้าตกลงสองอนงลูกพ่อแม่พากันมาแห่แห่หมู่นอจึงลงย่อขันโตกสุดสโลกโลกาเพิ่นได้ยกลงมาตั้งใส่ มีถึงขันโตกใจทองคำมีถึงเก็บมาน้ำค่อยต่อมีถึงเงินมาก่อประดับนำเงินคำเต็มถาดหลายแสนบาทสีทอง เพิ่นได้เอามาห้องตกแต่งบ่ได้แบ่งปันไผสองหัวใจหมู่เจ้ามาอยู่ห่วมเป็นเงินเป็นทองคนทั้งสองหมู่เจ้าสมเภา เป็นผู้เก่านำมาสองปันตาหมู่เจ้ามาพบพ่อจึงได้ให้พ่อแม่มาขอจึงได้ย่อขันมาไขคำปากว่าตกลง จึงได้สมประสงค์พาของสองทั้งสองฝ่ายจึงพอพากันใจสินดองเอามาห้องตกแต่งจึงได้พอพากันจัดแจงตกแต่งผ้าขวัญหมอละบวนดีแล้วจึงได้ให้พ่อเฒ่ามาเชิญเอาขวัญหมู่เจ้าขวัญสิได้เชิญเอาขวัญหมู่เจ้าเขามาอยู่เป็นคู่ผัวเมียสามเมียมื้อนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
เด้อควรเอ้ยผูกนะแม่คือบ่เห็นผูกแขนหายซะ
ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยเจ้ามาเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้างอย่าไปโลภไป
บ่เห็นผูกเอามาเด้อควรเอ้ยก็ได้
ลงตาให้เจ้ามีสติพิจารณายามไปยามมายามจากปากเว้า เอายอโปงลืมตา กับทางป่าทางดงหมู่ฝูงคณะญาติเจ้าอย่าได้ประมาทให้เจ้ายำเกรงเจ้าเป็นเขยอย่าไปเสียงเสียงปากอย่าไปถากคำจายามไปให้ก็ให้เจ้าเฝ้ามา ยามไปหน้าก็ให้เจ้าเฝ้าเต้าให้ได้ฝันเสื้อขาวผูกงัวผูกควายอย่าเป็นคนตุนสวยลูกยากอย่าได้เป็นคนปากคนตัวเจ้าเป็นผัวให้หักเมียจนแก่ ให้จากคือพ่อคือแม่ของโตอย่าเป็นคนปะโลเที่ยวเล่นรอบบ้านอย่าได้เป็นคนขี้ขานอยู่แต่นอนเว้นเฮ็ดอันใดบ่เป็นก็ให้เจ้าถามไทยอย่าไปใหญ่กว่าลุงอย่าไปสูงกว่าป้าอย่าไปติดไปด่ากับพี่น้องซุ่มแซงฝ่ายนางผู้เป็นเมียแพงก็อย่าได้ใส่คำแข็งย้ำจาปากเว้า ให้เจ้าตื่นแต่เช้าหนึ่งเขาเป่าไฟเปลี่ยนจิตเก่าเอาใจใหม่ให้เจ้าเอาใจใส่ในครอบในครัวอย่าทำตัวเหมือนคนเป็นโจรอย่าปาก
นี่แพแดงพาดบ่านะ
แม่หาแป้งปูยา อย่าไปพิษไปดากับพี่น้องเอาอายามไปมาก็ให้เจ้าคุบเคียงเยดเสียงชุ่มแซงอย่าไปแห้งฝืดฝ่าอย่าประมาทปูยาโตอย่าไปโสความเก่าอย่าไปเล่าความเดิม
อันนั้นแม่ใหญ่ นางใกล้กันนะ
อย่าไปเสริมความเบาผู้อื่นอย่าไปตื่นความพ้นอย่าไปวนของเพิ่นยามเพิ่นเอิญเจ้าจึงคอยขานยามเพิ่นว่านเจ้าจึงไปซอยให้เจ้านั้นไปคอยมาคอยยามเห็ดองค์เป็นวง อย่าสุใดไปโกงเทียงพ่อเทียงแม่เห็นคนแก่ให้ปากเว้าจะไขอย่าสุใดจังไรปล่อยผีปล่อยหาอย่าไปติดกระดากับหมูกับฝูงยามปากจาน้ำลุงก็ให้ว่าตาบาด อย่าได้ขาดความเว้าคันไขไปทางใดเจ้าอย่าได้ซาเว้าน้ำป่าก็ให้เจ้าว่าคือลุงอย่าเฮ็ดหัวสูงให้ไปหมอบมาหมอบอย่าสุใดว่าปอบผีหาผีผู้ อย่าสุเฮ็ดสุลูออกของบ่บอกอย่าสุใดกับกอกปูญาวงศายามไปยามมาให้เจ้าวนเวียนแวให้เจ้าหักคือพ่อคือแม่ของโตอย่าเป็นคนพะโลตอแลร้อนหลอก อย่าสุใดไปบอกใส่เพิ่นเอาของมันผิดทำนองเขาเป็นลูกสะใภ้กว่าสิได้ลูกเพิ่นมาแย่งอย่าได้จ๋าคำแข็งให้คำหวานลงก่อน
ว่าดอกไม้สั่นเลยเด้อดอกไม้สั่นเลยเด้อ
ว่ามาอยู่ขวัญเอ้ย
<laughs> มาเด้อ
แม่
ผูกแต่แม่บาดนี
ว่ามาเยอะขวัญสองเจ้าให้มาอยู่น้ำกันเป็นคู่ให้ผัวพาคนคือต่อให้ผัวพาย่อเงินล้านให้หมู่เจ้ามานอนในบ้าน
ผูกกันเด้ออยู่ข้างๆกันเด้อ
แม่เฒ่าสองเฒ่านี่มักแต่หลานเคยหุ้มใจสองคนเลย
ดอกกันเมียนอนต่ำให้ผัวนอนสูง เตียงไม่ยุ่งพ่อแม่เพิ่นแต่งไว้เพิ่นแต่งให้มันใส่ทั้งสองเพิ่นเอา
ธรรมดาแล้วก็มักร้านเคย
เออ
หมอนมาห้องเฮียงกันเป็นคู่ให้พวกเจ้ามาอยู่ดองกันอย่าหนีหลายสิบปีจนแก่จนเฒ่า ขวัญหมู่เจ้าให้เรามาเยอะมาอยู่เฮือนหลังใหญ่พ่อแม่เพิ่นปลูกไว้เป็นเฮือนหอเพิ่นปลูกย่อไว้เป็นเฮือนตอน เพิ่นปลูกไว้ก่อนคอยบุตตาให้เจ้าพากันมาไว้มาอยู่ห่มเฮือนงามมาอยู่ผาบังอาจพ่อแม่เพิ่นปลูกศาสตร์และหมอนไล่มีของกินหลายเหลือหลากบ่อึดอยากตายให้พวกเจ้ามาไว้
เด้อ ก็มันนั่นกะว่า นั่นเด้อัน
มาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่มาอยู่น้ำแม่น้ำพ่อ
แต่มันตั้งวงกบได้แล้วเทเทเห็นนะ
มาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่มีเฒ่าแก่พี่น้องแล้วอาเพิ่นก็มาคอยอยู่มาหอดปู่และย่าเพิ่นนั้นมาคอยหลาน
เข้าใจแล้วบ่ บ่ตั้งวง บ่ตั้งวงกบนั่น เทกเอาอัน
ขวัญหมู่เจ้าไปอยู่นานอย่าไปพันกับหมู่ให้พวกเจ้ามาอยู่ดองกันว่ามาอยู่ขวัญเอ้ย
ฮะ ประตูวงเดียวนั้น
ว่าคำใสเยสยตุภวังสยมังคลาอาติเลกเตโสอันเลิศแสนประเสริฐเลิศหลายงามเป็นหลายจิตหมู่เจ้าอย่าด่วน
เออกระแทกเอาอัน ล่างมันแล้วพอจะขึ้นบืนนี่ล่างวงกบมันกองเยี่ยมนั่น
หมู่เจ้าอย่าได้ป่วนไปไกลหมู่เจ้าอย่าได้ไปใส่ให้หมู่เจ้าแม่นแกนเอทะตตาปิยพุทธกาขั้นขวัญหมู่เจ้ามาฮอดแล้วเฮือนสั้นบ้านซองให้หมู่เจ้านอนอยู่ห้องสบายเมื่อยากะเงงอันว่าโพยไปหายอันตรายอย่ามาเบียดอย่ามีความเดือดร้อนมาไกลห่างหนีให้หมู่เจ้ามีสุขล้นนั้นต่างตื่นเตี้ยวหิวหอดหายหายเกียงอย่าได้ม
จงวางเงี้ยโลด ทางกูขามนั้น มันจะออกทางไหน เออเอาออกแล้ว มันหมักกันแล้วเว้ย นั่นแหละเขาก็ว่านั่นนั่นแหละ
ี ให้หมู่เจ้ามีสมบัติล้นนั้นต่างมูลมากอย่าได้ทุกข์ยากหายอะไรหล่นสิ่งของให้เนื่องน้องคือนำไหลมาอันนั้นเม
มันจะว่าจะมาปลุกลังซ้อนอีกนะนะหัน เพื่อนใหญ่มันยังบ่แล้วจะไปปลุกลังซ้อนได้ได
ให้หมู่เจ้าเป็นเอกลือล้นคนในยองตัวไก่เฮ็ดอันใดสร้างอันใดขอให้หมู่เจ้านั้นใดสมดังมโนหมายเด้อว่ามาเยอะขวัญเลย
เอาออกทางนั้นโลดมันได้ง่ายก็เอาออกโลด หักสลับกันเด้อกับวงกบใหญ่เด้อ
ยามนอนตื่นให้หมู่เจ้าได้เงินเต็มผ้ายามหมู่เจ้านอนหลับตายฝันเห็นหน่วยแก้วให้หมู่เจ้าได้ค่าแขวจากหมู่มนทินให้หมู่เจ้ามีเครื่องอยู่ของกินหลายๆให้หมู่เจ้ามีโศกลาภมีคนป่าวันพา
มาเด้อควรเอ้ยบ่ได้มีแต่เงินอยู่คูบาทห่วยเนาะเพื่อจบมาเด้อควรเอ้ย
ให้มีคนมาย่อย่อเห็นแห่ให้หมู่เจ้ามีสุขจนเฒ่าจนแก่ได้นั่งกินนั่งทานให้หมู่เจ้ามีสมภารแก่กายมีหน้าชื่นชมเสียงทมทมขี้คืนให้หมู่เจ้าดีลื่นคนทั้งปวงอย่ามีแนวขัดขวางโศกลาภให้มีหลายหลากบุญนำให้หมู่เจ้าหลุดเว้นกรรมมาอยู่ให้หมู่เจ้ามีหมู่เป็นแต่เศรษฐีให้หมู่เจ้ามั่งมีแสนสิ่งอย่าสุได้มีจนให้มีคนนำพาให้มีให้หน้าแสงคือให้หมู่เจ้ามีงัวควายสร้างมาแสนไฟให้หมู่เจ้ามีพี่น้องใหญ่ไกลไกลแรงแป้งให้หมู่
ส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาฮอเนาะพี่น้อง
ไวกันเนาะ เอาเอาคนละขางเข้าสิป้อนไพ่ แม่ระหว่างมือซ้ายทางนี้มือขวาทางนี้เนาะ บีเลยบ่ บีเครื่องบ่
กำลังสิป้อนไข่เนาะพี่น้อง
เอาบีเครื่องหมดแล้ว ตอนคอยเอาเครื่องหมดไหน แน่ อ่ะจิ้มจิ้มเบิ้ลนี่เนาะ เออโอเคเลยถือเคยทางนี้ไป ไว้กันเลยเนาะ
เอาเบื้องซ้ายกับเบื้องขวาได้
นี่คอยเบื้องซ้ายนี่นี่เบื้องขวานี่ มือขวาปอกให้อ้ายมือซ้ายปอกให้นาง เอา กินเบิดบาดนี่เอาน้ำมาแน่กันนะกะ ผูกแขนพร้อมบ่
เอาเข้าคอยบ่จักให้เขา
ใช้แล้วเข่ามันบ่มี
เขาเจ้า โอ้ย ไปหาเปลี่ยนเครื่องแล้ว เขาเจ้าก็กำลังยอ พี่น้องนี่กาขาล่างถ้วยใส่ข้าวเจ้าก่อนเนาะ เจ้าสาวเพิ่นทันได้ออกมาเดี๋ยวนี้สิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเขาเจ้าเปิดเพลงลายนิยามติดลิขสิทธิ์เนาะ นี่นะ